ตมาที่ My Activities นะคะ ตัวนี้ปรับได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะอ่า อ่าอันนี้คือตัวรูปแบบนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ใช้สอนนักเรียนนะคะ เราสอนคำศัพท์ก่อนแล้วเราก็มาสร้างเกมให้นักเรียนเล่นนะคะ เมื่อกี้พาพาพาสร้างเกมไปแล้วนะคะ พาสร้างบทเรียนไปแล้ว เดี๋ยวจะพาแชร์นะคะอ่าตัวนี้เป็นรูปแบบของเห็นหน้าจอนะคะอ่าตัวนี้นะคะเป็นการเรียงอักษรนะคะ ให้นักเรียนเรียงอักษรนะคะ อย่างคำนี้มันเป็น counting number one to ten นะคะ นักเรียนก็จะได้รับลิงก์นี้ แล้วก็คำศัพท์ที่มันถูกต้องนะคะ มาเรียงกันนะคะอ่าตัวนี้นักเรียนก็จะเล่นลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะกดไปผ่านไปข้ออื่น นักเรียนก็จะเล่นแบบนี้อ่าสมมุติว่าไปแล้วนะคะ สมมุติว่ามันถูกต้องเนาะอ่าทีนี้เวลาจะแชร์นักเรียนแชร์ยังไง ดูที่มุมขวามือนะคะ ขวามือเนาะมันจะมีคำว่าแชร์นะคะ แชร์ได้สองรูปแบบนะคะ เรากดคำว่าแชร์นะคะ เราจะแชร์ลิงก์ไปให้ครูท่านอื่นก็ได้นะคะ ในลักษณะนี้นะคะ โดยการกดข้างล่างนะคะอ่ามันก็จะขึ้นลิงก์มาให้เรา Copy นะคะ เราก็สามารถเอาลิงก์นี้ไป Copy ใครเสียงผ่านเหรอ Copy ลิงก์นี้นะคะ ไปวางไว้ที่ Facebook หรือกลุ่ม ไลน์ ได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากเป็นส่วนตัว ถ้าอยากเป็นส่วนตัวแชร์อีกรูปแบบหนึ่งคือไป My Student ในฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ เป็น assignment ให้นักเรียนนะคะ ก็จะมีกำหนดให้นักเรียนพิมพ์ชื่อได้ไหม พิมพ์ชื่อได้กำหนด deadline ให้นักเรียน เก้าโมงในวันที่เท่าไหร่ก็เลือกเวลาณตรงนี้นะคะ เลือกเวลาตรงนี้นะคะ เลือกวันที่ตรงนี้ แล้วก็ leaderboard ด้วยนะคะ leader star นะคะ แล้วก็ copy link ทันทีส่งไปให้นักเรียนทางไลน์กลุ่มหรือ Facebook หรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะเสียงทีนี้ผลลัพธ์จะดูได้อย่างไร ผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ดูได้ตรงนี้ค่ะ ผลลัพธ์ดูได้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะมา result นะคะ กดเข้าไปนะคะ แต่ละเกมนะคะ เครื่องจะทำการบันทึกนะคะ เครื่องจะทำบันทึกคะแนนของนักเรียนแต่ละบุคคลอ่าเมื่อกี้ดูภาษาอังกฤษแล้วนะคะ วิทยาศาสตร์ก็ทำได้นะคะ จะขอยกตัวอย่างของวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีผลลัพธ์ไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นลิงก์ที่ส่งไปให้คุณครูแต่ละท่านนะคะทำเมื่อวานในกลุ่มนะคะ ก็มีทำมาบ้างนะคะทำมานะคะ จะสังเกตว่ามีสกอร์นะคะ มีสกอร์ แล้วก็มี time เวลานะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะตัวนี้ให้ให้ดูนิดนึงนะคะตัวเกมที่เป็นของ ขอสักครู่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เกมอีกรูปแบบหนึ่งที่ นักเรียนชอบมากนะคะชอบมากนะคะเล่นผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้เรื่อง จะได้เรียนในบทเรียนแล้วเราก็มาสร้างเกมในรูปแบบนี้นะคะอ่าอันนี้นักเรียนจะชอบมากนะคะลองลองลองปรับใช้ได้หลายรูปแบบนะคะอย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามันมีส่วนประกอบของหูนะคะอ่าตัวนี้นักเรียนสามารถเลือก ลากเส้นโยงไปหา คำตอบที่ถูกต้องได้นะคะเช่นใบหูอยู่ตรงไหนใบหูก็ให้นักเรียน ติ๊กไปอย่างนี้นะคะกระดูกค้อนอยู่ตรงไหนคอเคลียอยู่ตรงไหนสมมติคอเคลียอยู่ตรงนี้นะคะคอเคลียอยู่ตรงนี้นะคะกระดูกค้อน นักเรียนก็จะลากไปนะคะเป็นการทบทวนให้นักเรียนนะคะอ่า ตรงไหนเดี๋ยวนะคะขออนุญาต อ่า อ่ามาดูเยื่อแก้วหูรูหูอยู่ไหนนักเรียนก็จะลากไปนะคะ กระดูกทั่งกระดูก คนอะไรพวกนี้นะคะนักเรียนก็จะทำได้นะคะเป็นการทบทวนคำศัพท์ที่มาดู submit ของนักเรียนนะคะส่งคำตอบพอนักเรียนส่งคำตอบไปแล้วนะคะมันก็จะสรุปผลให้ว่านักเรียนผิดตรงไหนบ้างเห็นไหมคะมันจะมีผิดนะคะมีคำตอบที่ผิดอยู่นะคะเสร็จแล้วนะ ทำนะคะมันจะโชว์สกอร์และเวลานะคะส่วนของ leaderboard นะคะจะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนต้องกดเข้าไปนะคะพิมพ์ชื่อของตัวเองนะคะพิมพ์ชื่อของตัวเอง อ่ะ enter เข้าไป ให้ผลก็จะโชว์ให้อ่าให้นักเรียนเห็นแล้วก็ผลพวกนี้นะคะที่ทำทำนักเรียนทำมาจำนวน สิบถึงยี่สิบ คนก็จะไปโชว์อยู่ใน My Result ตัวนี้นะคะคุณครูก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะปกติ มันก็จะบอกว่า My Result My Result เราอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ตัวนี้เป็นลำดับที่ห้าสิบเก้านะคะคุณครูจะเช็คคะแนนได้อย่างไร เสียงชัดไหมเนาะ อ่า นี่คือผลคะแนนของนักเรียนนะคะผลคะแนนของนักเรียนไม่ได้ให้ดูเท่านี้นะคะตรงนี้จะมีคะแนนแต่ละบุคคลด้วยว่าทำผิดข้อไหน ผิดข้อไหนบ้างเห็นไหมคะทำผิดข้อไหนเราเช็คสามารถเช็คคำตอบนักเรียนได้แล้วก็ไปสอนเพิ่มเติมว่านักเรียนคนไหนเข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนนะคะเราก็คลิกเข้าไป นะคะว่านักเรียนผิดตรงไหนบ้างนะคะเสียงเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะลิงก์การทำการศึกษาบุคคลให้อีกนึงอันนี้อาจจะ นะคะอ่าตัวนี้เห็นไหมคะก็จะมีเราก็จะเช็คนักเรียนรายบุคคลได้ว่าเขาทำผิดหรือทำถูกเข้าใจบทเรียนแค่ไหนนะคะอ่าตัวนี้ สา ผลลัพธ์ของนักเรียนได้นะคะ โดยก็โดยการกดลิงก์นะคะ คัดลอก copy อย่างสมมติว่าเอาคุณครูภาษาไทยให้ทำช่วยทำเกมให้แล้วก็ทำให้ท่าน แล้วก็ท่านบอกว่าเออส่งผลมาให้หน่อยสิท่านมีเกมแบบนี้เนาะขอเกมของใบเรื่องหูของป ห้า ให้ป หก ทำด้วยได้ กับเราแล้วก็สามารถ copy ลิงก์นะคะ ส่งให้คุณครูแต่ละรายวิชาได้เลยนะคะ อ่า
ติดอัน
ตัวนี้ลิงก์นะคะเขาก็จะ ประมวลกิจกรรมหลากหลายนะคะอ่านี้มันมีเกมกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากให้คุณครู นะคะ ท่านไหนที่สนใจลองเข้าไปศึกษา Wordwall อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขออนุญาต ว่าเห็นมาใส่ แชร์เยอะไหม อ่ะดูนะคะ นี่คือรูปแบบเกมนะคะ ภาษาไทยก็ทำได้นะคะ ตัวนี้นักเรียนก็จะตอบเลือกตอบได้เลยนะคะ ตามข้อนี้เลยห้าหนึ่งห้านักเรียนก็จะคลิกนะคะ คลิกไปสามหนึ่ง สามอย่างเงี้ยนะคะ เลือกคำตอบสามารถใช้เป็นวิชารายวิชาคณิตคิดเร็วได้นะคะ ตอบตอบตอบไปปุ๊บนักเรียนก็พอไปถึงอันนี้คุณครูทำไว้หลายแม่หน่อยนะคะสามสิบเจ็ดปุ๊บ นะคะ ก็จะแสดงผลลัพธ์ สมมุตินะคะ ผลลัพธ์มานักเรียนก็จะ คีย์ชื่อของตัวเองถ้าอันไหนมันไม่ถูกมันก็จะไม่ให้นะคะ แต่ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะมันก็จะโชว์ผลลัพธ์ให้คุณครูนะคะ ก็ เรื่องของกิจกรรมของ Wordwall ก็อยากแนะนำท่านคุณครูทุกท่านว่าทำได้ทุกรายวิชานะคะ ลองไปศึกษาดูนะคะ อาจจะเป็นรูปแบบเกมหลักที่หลากหลายเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ใช้คุณครูใช้ในส่วนของคำราชาศัพท์นะคะ หรือเป็น My Body โดยการ ไป search หารูปภาพนะคะ My Body ไว้นะคะ แล้วก็มาเพิ่มคำศัพท์เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้วันนี้ก็คงทำได้แค่เพียง ยกตัวอย่างเกม เกมบางเกมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าด้วยหนึ่งสภาพอากาศ แล้วก็มันมีอะไรหลายอย่างเหลือเกินยังไงก็ถ้าหากว่า ขออภัยทุกๆท่านไว้ ณที่นี้ด้วยนะคะ มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Wordwall ไหมคะ
คือคืออยาก
อ๋อลืมไปว่ามันสามารถปริ้นได้นะคะปริ้น
สอบถาม
แบบการปริ้นเป็นเอกสารได้ เลือกรูปแบบการปริ้นเป็นเอกสารได้สำหรับนักเรียนที่เรียน on hand นะคะ ถ้าคุณครูสนใจจะ ได้นะคะ เป็นรูปแบบมีชื่อให้พร้อมนะคะ มีหน่วยมีร่างกายอะไรอย่างนี้ให้พร้อม อันนี้เป็นในตัวอย่างลักษณะภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยนะคะ ในเรื่องของคำราชาศัพท์นะคะ ถ้าเป็นตัวเกมมันจริงๆ มันก็จะเป็น อีกลักษณะหนึ่งให้เหมือนกับ My Body นะคะ เหมือนกับหูเลือกโยงคำไปหากันนะคะ ก็ คง ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนื่องจากสภาพอากาศก็ไม่เป็นใจนะคะ มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวจะแชร์วิธีการทำนะคะ เป็นลิงก์ YouTube ไปให้ศึกษากันอีกทีนะคะ
ครับสอบถามครับ
มีไหมเอ่ย ไม่ว่าจะเป็น Liveworksheets ก็ถามได้นะคะ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์การทำไปให้นะคะ เดี๋ยวหลังจบการอบรมแล้วก็จะมีลิงก์ประเมิน ค่ะสอบถามได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
ค่ะ ว่าไงนะคะ สัญญาณหลุดบ่อยมาก
คือคืออยาก อยากรู้วิธีการทำตั้งแต่เริ่ม
พี่ขอโทษค่ะไม่ได้ยิน
ไม่ใช่แบบแบบว่ามาทำ เฉพาะอันนี้นะครับ เฉพาะมาแก้ไขรูปแบบของคนอื่นคืออยากรู้วิธีทำตั้งแต่แรกว่าใส่ข้อความยังไงทำยังไงนะครับ คือเลือกตั้งแต่แรกนะครับว่าให้เป็นของตัวเองนะครับไม่ใช่
ค่ะขออภัยจริงๆทำแต่แรก
แบบว่าเอาของคนอื่น มาแก้นะครับ ก็คืออันนี้อันนี้ก็เหมือนว่ามา มาเอาของคนอื่นมาทำให้ดูเฉยๆครับอันนี้ ผมก็เลยอันนี้ ไม่ไม่เข้าใจนะครับว่าเริ่มแรกต้องกดเข้ายังไงว่าต้องสร้างใหม่แล้วก็สร้างเป็นของตัวเองยังไง กดเป็นลิงก์
ถ้าแบบเพิ่มเติมแรก
ให้เรียนยังไงครับ อันนี้ก็เหมือนแบบว่าเอาเราไปกดของคนอื่นมาแล้วก็แก้ของคนอื่นแล้วก็แล้วเราจะเซฟเป็นของตัวเอง
ไม่ดังได้ไหมดังไหม
เป็นของคนอื่นอยู่อยู่หรือเปล่า
ค่ะก็เนื่องด้วย ก็ขอ
อันนี้ผมก็เลย
ก็ขออภัยด้วยนะคะเนื่องด้วยสภาพอากาศแล้วก็อะไรหลายๆอย่างทำให้เราการสื่อสารไม่ค่อยชัดเจนก็เลยทำได้แค่ อันนี้ค่ะ
อันนี้
ก็ทำได้แค่ที่ไป
ครับ ก็คืออยากเริ่มตั้งแต่แรกมันครูนุนะครับครู
นอก
ครูนุ เขาเริ่มตั้งแต่แรก อันนี้ ใส่โค้ดอันนี้ มีโค้ดมีอะไรนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็น
อืม
คือ
อ๋อคุณ
ถ้าแบบ
คุณครูพานวัฒน์พา
ไปดู YouTube ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะค่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะแบบว่าเอาเราฟังไม่กันไม่ค่อยรู้เรื่องยังไงฝากคำถามไว้ที่ห้องไลน์ได้ไหมคะ เพราะตอนนี้สัญญาณไม่ชัดเจนเลย
ก็ อัดเป็นคลิปวิดีโอมาเลยก็ได้ครับอัดเป็นคลิปวิดีโอมาเดี๋ยวก็ดูทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งอบรมนะครับแล้วก็จะได้ทุกคนก็จะได้กินข้าวกลับบ้านกันนะครับ
อ๋อ
ให้เรียบร้อย
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงฝากไว้ในในส่วนของแบบประเมินนะคะเข้าไป แสดงความคิดเห็นได้ในแบบประเมินได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เย็นแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงก็
ครับผม
ท่านสนท่านอยู่ไหมเอ่ย ถ้าไม่อยู่แล้วยังไงก็วันนี้ก็คงจะขอจบการอบรมไว้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าคงไม่มีอะไรต่อแล้วยังไงก็ฝากทำแบบประเมินนะคะจะได้รวบรวมได้ชื่อแล้วก็ให้คุณครูฝากข้อคิดเห็นชัดให้ไว้เลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวมีแบบประเมินด้านหลังนะคะจะส่งให้ทั้งไลน์ทั้งไลน์กลุ่ม หลายหลายกลุ่มที่เราอยู่ร่วมด้วยกันนะคะในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะคะที่เสียสละเวลานะคะ มาร่วมรับฟังอบรมนะคะยังไงทุกคำติชมก็จะเก็บไว้ปรับปรุงและพัฒนาต่อไปนะคะโอกาสนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ในนามของชมรมภาษาอังกฤษนะคะพอดีท่านสนไม่ได้
ค่ะ
เข้ามาพอดีท่านติดประชุมอีกอีกห้องหนึ่งนะคะก็เลยขออนุญาตเป็นตัวแทนชมรมภาษาอังกฤษนะคะขอขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะทั้งคุณครูภานุวัฒน์และคุณครูศศิวิมลนะคะที่กรุณาได้มาสละเวลาให้ความรู้กับชมรมภาษาอังกฤษของเรานะคะและโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
งั้นเราก็คงจะฝากข้อความหรือสิ่งที่มันยัง ไม่สำเร็จลุล่วงบางอย่างที่ท่านผู้อบรมยังไม่เข้าใจไว้ที่กลุ่มไลน์ก่อนนะคะแล้วยังไงก็เดี๋ยวให้ท่านวิทยากรเข้าไปตอบอีกสักครั้งหนึ่งนะคะณโอกาสนี้ก็คือขออนุญาต ปิด ปิดการประชุมปิดการอบรมในในตอนนี้เลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมนะคะสวัสดีค่ะ